ป่าพวกเรา ไปพักที่นู่นปะ
ยังไม่ทันคาบแรกเลยยังไม่ยังไม่ไอ้นี่เลยอะ
กับกับรีสอร์ท
เฮ้ยอยากไปลอดท้องช้างอ่ะ
ไปเดไปไปสะเดาะเคราะห์หน่อยไปแก้มแก้มมึงไปสะเดาะเคราะห์หน่อยไป เออ
ทำบุญวัดไหนเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเจ๋งเนาะได้นะได้นะงานงานเนี้ย
งานแรกแอมก็เป็นอย่างนี้งานแรกอะสมัยนู้น
เออแล้วแล้วเราไม่เคยขาดแอมมาก่อนเลยนะ ตั้งแต่เล่นแตรวงมาไม่เคยขาดแอมมาก่อนเลย
งานแรก งานเริ่มละเริ่มละ
เนาะ เออถ้าถ้าขาดคือไม่รับ มีมีอยู่มีอยู่งานหนึ่งที่เละที่สุดก็คือตอนที่แอมไม่มาตอนที่วัดอ่า นู้นอ่ะที่ครูเล่นเองอ่ะ เละเลย ไม่ไม่รู้ชุดพวกเองหรือเปล่าชุดชุดไอ้มิ้นไอ้มิ้นอยู่ตอนนั้นอ่ะไอ้มิ้นอยู่ วัดนู้นอ่ะวัดไอ้ทางทางสุรศักดิ์อ่ะ เอองานนั้นถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มิ้น support เนี่ยตายแต่งานนี้ ต้องยกเครดิตให้ สิริ support <laughs> นะคือคือดีคือยังสบายใจที่ตะวันกับสิริมานะเพราะว่าตะวันเขาเขาไอ้นี่อยู่แหละนะเขาเอาอยู่อยู่แล้วนะครับ คือคืองานหนึ่งไม่ต้องมีเครื่องเป่าอื่นก็ได้มีตะวันคนเดียวเนี่ยคีย์บอร์ดก็ไม่ต้องมาก็ได้ตะวันเอาอยู่เออ
แซกสองตัวที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องน้อยใจ
เออ แซกสองตัวที่อยู่ดูอยู่ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับที่หลังมือคีย์บอร์ดเอามือคีย์บอร์ดว่า ส่งสารไปถึงมือคีย์บอร์ดคนนั้นหน่อย
ทำไมคะ
เอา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 ชัวร์ๆเลยว่างานหน้าเขาต้องมาไหม
ทีหลังไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะพี่
เอ้ยอยากเห็นปากอยากเห็นปากอยากเห็นปากเอาจิกจิกเอาจิกจิก
เป๊ะด้วยนะ
เอาจิกจิกเอาเอาปาก
แป๊บนึงนะครูหนู
เฮ้ยเอาจริงเลยเอาจริงเลย
ทีหลังไม่ต้องมาแล้วนะพี่หนูแบบ ชิวๆพี่แอม
อ่าพี่อะไรพี่อะไร เฮ้ย
คนเราอะเวลาพูดต้องมองกล้องดิ
ไม่กล้ามองไม่กล้ามองกล้อง อ่ะไปเขาบวชแล้วเราลาแล้วครับสาธุ
ใช่
ลอดท้องลอดท้อง นี่ครับเดี๋ยวให้แก้มบุ๋มลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์เนี่ยลวนวนไปได้แล้วก็ลอดท้องมา สามรอบ เฮ้ยเขาวนทางไหนวะวนทางนี้วนทางนี้ วนเหมือนรอบโบสถ์อ่ะ โอ้สาธุสาธุ ขอให้หนูได้เป็นตัวจริงตลอดไป
ขอให้หนูสวยๆค่ะขอให้หนูสวยๆ
ขอให้คนคนนั้นไม่ต้องมาแล้ว
รวยค่ะขอให้หนูรวยๆ
เออขอให้หนูเก่งๆขอให้หนูเก่งๆเฮ้ยรวยไปทำไมเฮ้ยผิดทางผิดทาง
ขอให้หนูรวยๆค่ะ
เออเราจะรวยไปทำไมกันในเมื่อเงินทองเป็นของนอกกาย
เพราะว่าถ้าหนูมีเงินหนูก็จะซื้อทุกอย่าง
โอ้โห ไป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 จากมันเถอะพวกเรา
ว่าน่าจะได้ซื้อทุกอย่างจริงๆอะเนาะ จริงๆแหละ
<laughs> เฮ้ยเงินซื้อสมองไม่ได้นะลูก
น่าจะได้ซื้อ
นี่ครับผู้ชม ไอ้แก้มเพิ่งจะลอดท้องช้างไปเมื่อกี้สะเดาะเคราะห์ครับผม ที่ไหนได้มันทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่พื้นปูนตรงที่เรานั่งเมื่อกี้นะ
ครับพี่แอมไม่มีผิด
เออเหมือนเหมือนพี่แอมเลยเราจะแฉนะพี่แอมเป็นคนชอบทิ้งโทรศัพท์มากนะครับ เราเก็บให้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วไอ้แก้มก็เหมือนกันนะครับนี่นี่โทรศัพท์มันอยู่นี่
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเดินกลับไปหานู่นแหละนู่น เดินกลับไปหาไกลๆแล้ว นะเดี๋ยวจะแกล้งมันให้มันหาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันคงจับได้แหละว่าคงมีใครแกล้งมันเนี่ย
ได้แต่ผมว่าน่าจะไม่รู้เหมือน
แต่ว่า
แต่ก็เป็นบทเรียนให้เดินไป
พี่แอมนะครับ
เออ
ดูซะ
แต่แต่พี่แอมนี่พี่แอมนี่จะลืมไปเลยนะแบบ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าขับรถก็คือไปถึงกรุงเทพอะเพิ่งนึกได้อะว่าทิ้งโทรศัพท์ไว้อะไรประมาณนี้ <laughs> ลิลิ ไอ้แก้มมันลืมโทรศัพท์
อีกแล้ว
เอ๊ะ
ตอนเช้ามันกินข้าวมันก็ลืมหมวก
นั่นไง
โอ้โหวันนี้แบบไป
คือแบบอะไรของมันอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย
เออ
เออไปหมดแล้วสมองสมอง
สมองมัน สมองหนูนี่แหละ
อ๋อเล่นเรา
เออ
พี่กังไปเข้าห้องน้ำ
เนี่ย เอ้าเอ้ยเอ้ยปิด
พี่ปิดเสียงปิดเสียงเฮ้ยใครปิดเสียงเป็นอ่ะ
ปิด ปิดปิดปิดยังไงวะปิดยังไงวะ
ให้มันกดกดปุ่ม
เฮ้ยมันโทรมามันโทรมา
อยู่ไกลอยู่เขาครูเลยเร็ว
กากตะพรวะท่าน
เนี่ยมันส่งเสียงอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันลงมันลงเบอร์ มันลงเบอร์ไอ้นี่ว่ากากตะพร
ไม่เวลาเวลาทดสอบไอ้แก้มส่งมาไอ้แก้มบุ๋มไอ้แก้มเกดอะ
เออ มันลงชื่อไอ้แก้มเกตว่ากากตะพรวะท่าน
ปิดเสียงไว้แล้ว เดี๋ยวมันสั่นดีเฮ้ยขอจับโทรศัพท์หน่อยไม่สั่น
เอาไว้บนหลังคา
นี่ครับยังไม่วางครับยังไม่วาง
กำลังหาอยู่
มันมันเมมชื่อเพื่อนซีมันว่ากากตะพรวะท่าน
เฮ้ยลองลองลองโทรศัพท์คนอื่นโทรแบบปลอมๆนี่แบบ เดี๋ยวเหนียวเล็ด
เป็นไงตองวันนี้เล่นเหนื่อยยัง
มันหล่นระหว่างทางเป้าโบสถ์ฝั่ง
ไม่เหนื่อยค่ะรู้สึกว่าเป่าไปแค่นิดเดียว
เนี่ย เฮ้ย จิ๊บจิ๊บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจอเจองานที่นครชัยศรีเข้าไปงานอื่นจิ๊บหมดเลย <laughs> เออ นะในหนึ่งปีเราจะมีงานที่หนักๆสักสักครั้งหนึ่งก็ก็ ก็น่าจะพอดีนะครับ นะปีที่แล้วเราไปหนักที่ไอ้
วัดศรีมโน
นะวัดศรีวโนภาส ปีที่แล้ววัดศรีวโนภาสรอบรอบวัดสามรอบนะครับอ่าแต่ว่า ปีนี้น่าจะหนักกว่าเพราะว่ารอบวัดเหมือนกันนะรอบออกไปนอกวัด <laughs> เหมือนกันเลยเหมือนวัดศรีวโนภาสเลย นะห้ารอบนะครับอ่าเอาเรื่องอยู่ เนาะ
ก็มาก่อนอีไม่อีกอะ
ไปไปให้เอ้ยขึ้นขึ้นของไปกลับกันเถอะเดี๋ยวเผื่อผอมาครูจะได้เขาจะได้ไม่เห็นว่าเราแอบไปออกงาน ไปไปขึ้นของขึ้นของ เป็นไงบ้างหนูลอดท้องช้างเมื่อกี้นี่
ดวง
โทรศัพท์หายค่ะ
ดวงหาย เราเราใจดีเรา
เอ้ยไม่ใช่ช้างล้วงเหรอ เออเขาบอกว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ซนนะชอบล้วงกระเป๋าคน
ลองไปดูใต้ท้องช้างดิเผื่อมันหล่นอยู่แถวนั้น
เออ
เออไปดูไป
ไม่กูเดินอีกแล้วเหรอ
เออก็ลองไปดูเผื่อมันหล่นเมื่อกี้เดินวนตั้งหลายรอบ
เออ
มันกี่โมงแล้ว
เร็ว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 หาย
น่าเวลาดูเวลา
แปดโมงยี่สิบสิบนาทีเข้าเรียนมีเวลาหาอีกไหม
เย้ทอง
เฮ้ยโอ้ยอีกสิบนาทีเข้าเรียนเร็ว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 
หนูขาดเยอะแล้วหนูไม่อยากขาดอีกอ่ะ
นะไอ้ปิดปิดหน้ากล้องไว้หน่อย
เอ้ยขาดสี่ครั้งเขาบอกเขาจะไอ้นี่
อ๋อหนูขาดมาเยอะแล้ว
นี่นี่จะบอกว่าตอนที่มาเมื่อกี้น่ะอ่าคุณหมู คือรถมันเบาจนคุณหมูลืมตัวไปว่ามีคนมีหลังคาอยู่ข้างหลังนะครับคุณหมูก็เลย ขึ้นลูกระนาดแบบไม่ได้ไม่ได้เบรกเลย
ไม่เบรครับ
ปกติคุณหมูจะชอบขึ้นลูกระนาดแบบเหินแบบสนุกสนุกอ่ะเพราะว่าลูกระนาดไอ้ที่อมตะซิตี้มันใหญ่นะครับสนุกดี แต่ว่าครั้งนี้ลืมไปว่ามีหลังคานะครับ
เก็บหมดยังเนี่ย
อ่ารถมันเบาจนลืมว่ามีหลังคา นี่ห่วงขาดเลยครับผมนี่ห่วงที่เราเกาะไอ้ตัวนี้มาขาดเลย อ่าเดี๋ยวจะต้องเสียตังค์อีกแล้วนะครับอ่าแพงเอาเรื่องอยู่นะครับห่วงของ ดี แม็ก
คนคนก็เกือบขาดใจ
<laughs> ไอ้ไอ้พวกนี้น่าจะหัวทิ่มอยู่ นะส่วนข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ปลอดภัยนะครับข้างหน้านี่คุณหมูใช้สายสาย belt สายรัดเอา อ่าแน่นปึ๊กเลยนะครับ อ่าข้างหน้านี่ เดี๋ยวข้างหลังก็จะทำทำแบบนี้แหละแต่ว่าทำเป็นเอาห่วงเหล็กมาใส่ดีกว่า อ่ามันจะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ เอ้ย
พี่ใครเห็นหนูถอดโทรศัพท์
จะ speed shutter ไหม
ไปถอดวางไว้ไหนวางไว้มั่วซั่ว นะ
เฮ้ยครูดูกล้องดิ
มั่วขี้ลืมเหมือนพี่แอมเลย
ครูตอนแรกหนูไม่เคยขี้ลืมเลยนะเพราะหนูมาเล่น
เห็นไหมคนเล่นคีย์บอร์ดต้องขี้ลืมแบบนี้ทุกคนป่ะ
เออทำไมวะ อุ้ยหลายช็อต
เออ
แอม
เกิน พาไป
จะ speed shutter
พาไปพี่อย่ากดค้างพาไปหาช้างหน่อย
speed shutter
มันเท่อะ
แม่พาไปหาช้างหน่อย
อ่ะเอาไปหนึ่งสองหนึ่งสองเอามาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามกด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 โคตรเท่อะ
เนี่ยลองลองเล่นเองดิ
ช้างหน่อย
มันจะเป็นเหมือนคนแบบ
ไม่ครับต้องจังหวะนี้ต้องลงรูปแล้วครับ
คนบ้า
แก้มพาไปหาช้าง
เมื่อกี้เมื่อกี้อุตส่าห์ ใช้โอกาสโกงดากให้แล้วยังไม่เห็นอีกนะครับ เมื่อกี้อุตส่าห์โกงดากให้แค่หมุมแล้วยังไม่เห็นอีกนะ
เดินไปหา
ถอยหลังไปอีกถอยหลัง
<laughs> เมื่อกี้โกงดากให้เห็นเห็นเลยนะโทรศัพท์อยู่นี่นะครับ เออเออเล่นไปเมมครูเต็มพอดี
ครูยังไม่ลงรูป
ลองต้องลองต้องมันต้องถ่ายแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอันเนี้ยจ๊ะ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 อ่า มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหว
กระโดดนะกระโดด
เออสนุกใหญ่เลยอ่ะ
กระโดดหนึ่งสองสาม
โอ้ยเสียงยิ่งไง
อืม ไอเพลงอ่ะแกล้งน้องสงสารเลยเนี่ยโอ้
ไปกระโดดพี่ก้างไปไปพี่ก้างไปกระโดดกับไอพีไป
สงสงสารมันเลยเนี่ย
เร็วๆไปไปยืน ไป ไอ้พวกเองเข้าหากันอย่างนี้นะคนละข้างโอเคหนึ่งสองสาม อุ้ยกระโดดไม่สูงเลย
มีแรงนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอ้นี่มันกล้องหรือปืน เอ็ม สิบหก วะเนี่ย แก้มเจอไหมลูก โอ้โห เราจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย แย่ รู้สึกแย่เนาะ
โทรศัพท์จะดูแลไม่ได้
ก็หนูวาง
แล้วใจคนจะไปดูแลได้ไง
อุ้ยทำไมมันแตกอ่ะ
แก้ม
ทำไมมันแตกอ่ะ
เอาโทรศัพท์กูไปทำไม
ไม่มันแตกเพราะว่าเองเอา
หน้าลงตอนแรกอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ยี่สิบ
เออ
หน้าลงกับพื้นปูนเลย
ตอนไหนวะ
ตัวเองตัวเองอะทิ้งไว้ เอาเฉลยดิใครเก็บได้เฉลยให้น้องมันหน่อยดิมันจะได้ระวัง
เรียนเก็บได้
เออ
เองเอาวะ
พี่แล้วพี่ไม่บอกหนูอ่ะหนูก็เดินไปหา
อันนี้ อันอันนี้ไม่ได้ขโมยหรือไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือ น้องมันทิ้งไว้ พี่เขาเก็บได้ เราก็เลยเอามาแกล้งกันอีกรอบ
เองน่าจะวางบนตักอ่ะแล้วเองก็ลุกอ่ะ
<laughs> พี่แอมสอง อืม
เฮ้ย
พี่พี่แอมเนี่ยถ้าถ้าถ้าพี่แอมลืมก็ลืมแบบลืมไปเลยอะวางไว้วางไว้หน้าโรงเรียนแล้วไปถึงกรุงเทพค่อยนึกได้อะไรเงี้ย
ไอ้เต้าไอ้เต้า
อืม
จับกินดิ
โอเค แกล้งเสร็จแล้วแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนจุ๊บจุ๊บ อืม เสียใจไหมเอาโดนแกล้งเสียใจไหม นิดนึง เอาต้องเสียใจสิ
เสียใจอ่ะ
เออ โอเค จบ <laughs> ไอ้ไอ้นี่ก็ยังเล่นกล้องครูไม่เลิกนะครับ แต่เขาเรียกอะไรเนี่ย ช็อตต่อเนื่องคือช็อตต่อเนื่อง
เอ่อ
speed shutter วะท่านมันใช่
อะไรนะ แต่เองใส่ผม
shutter speed เออ ตะเข็บตะเข็บ